ไขข้อสงสัย ดราม่าห้างดังในฉะเชิงเทรายังเปิดปกติ คนมาเดินไม่หวั่นโควิด-19 จากกรณีที่โลกออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก กรณีมีการแชร์ภาพบรรยากาศในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณย่าน3ทางแยกสัญญาณไฟจราจร โรงเรียนเทศบาล 2 แยกเข้าวัดโสธร ริมถนนสาย 314 ฉะเชิงเทรา บางปะกง ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ และยังคงมีคนแปดริ้วเองที่ออกมาเดินจับจ่ายใช้สอย โดยไม่หวั่นต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้เดินทางลงพื้นที่เข้าไปสอบถามประชาชนที่กำลังเดินเข้ามาใช้บริการในห้างสรรพสินค้าแห่งดังกล่าว หลายคนต่างใช้คำตอบว่าต้องการเข้ามาใช้บริการด้านอาหาร จากภายในร้านที่อยู่ภายในห้าง และบ้างก็ต้องการเข้ามาใช้บริการสถาบันการเงิน ธนาคารที่ยังมีสาขาเปิดทำการอยู่ภายในห้าง ขณะที่บางรายนั้นได้ระบุถึงความจำเป็นที่ต้องเข้ามาผ่อนชำระค่างวดรถยนต์ต่อทางสถาบันการเงินเช่นเดียวกัน ขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไปภายในค่อนข้างเงียบเหงา ผู้คนเข้ามาเดินจับจ่ายใช้สอย และเข้าใช้บริการตามจุดทำการค้าขายภายในร้านต่างๆ อย่างบางตา โดยที่สถาบันการเงินที่เป็นสาขาของธนาคารหลายแห่งนั้น ได้มีการปิดป้ายประกาศหยุดทำการชั่วคราวในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ยังมีบางธนาคารที่ยังเปิดทำการและให้บริการแก่ลูกค้าอยู่ตามปกติ จากการตรวจสอบตามข้อมูลคำสั่งของนายระพีผ่องบุญกิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะประธานกรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ยังไม่พบว่ามีคำสั่งให้สถานประกอบการหรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่หยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวแต่อย่างใด โดยมีเพียงคำสั่งที่ 3/2563 ที่ให้ร้านค้าคาราโอเกะที่มีสภาพปิดปรับอากาศขนาดไม่เกิน 40 ตารางเมตร ปิดทำการชั่วคราว และร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต ปิดทำการทุกแห่ง พร้อมโซนอุปกรณ์เครื่องเล่นสำหรับเด็กในห้างสรรพสินค้า หรือสถานประกอบการค้าปลีกค้าส่ง ขนาดใหญ่ทุกแห่ง ปิดทำการชั่วคราวเท่านั้น ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวยังพบว่าทางผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าเองนั้น ยังได้มีการตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิ คัดกรองลูกค้าก่อนที่จะอนุญาตให้เข้าไปใช้บริการยังภายในอย่างรัดกุม และมีการตั้งขวดเจลล้างมือไว้ให้บริการเป็นจุด โดยมีการปฏิบัติในทำนองเดียวกันทุกราย ทุกแห่ง ทุกสาขา ตลอดจนสาขาขนาดเล็ก ที่มีลักษณะคล้ายกันกับร้านสะดวกซื้อ ล้วนต่างมีการตั้งจุดคัดกรองลูกค้าก่อนเข้าไปใช้บริการภายในทั้งสิ้น ส่วนสถานการณ์ล่าสุดของจำนวนผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดฉะเชิงเทรายังคงอยู่ที่ 19 ราย ต่อเนื่องมาเป็นวันที่ 4 แล้ว หลังจากพบผู้ติดเชื้อรายล่าสุดในพื้นที่เมื่อวันที่ 1 เมษายน โดยมีผู้ได้รับการรักษาจนหายแล้วจำนวน 8 ราย ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์ 11 ราย จากจำนวนผู้ส่งตรวจหาเชื้อทั้งหมด 255 ราย และยังรอผลการตรวจยืนยันอีก 2 ราย ผู้กักตัวครบ 14 วันแล้วจำนวน 526 ราย อยู่ในข่ายเฝ้าระวัง 91 ราย รวมยอดผู้มีความเสี่ยงสะสม 617 ราย